เตรียมนุ่นครับ นุ่นต้องตัด นะครับต้องมายี แล้วก็ตัด ไม่ให้มันยาวนะ ใส่มันไก่ครับ มันไก่ประมาณสี่ขีด โครงไก่หนึ่งโครง ปกติผมจะบดใส่กับปลานะครับแต่ ปลาได้บดไว้แล้วนานแล้ว หามันไก่มา นี่ก็จะมาพักเอาครับ สับสับสับนี่ครับวันนี้มาทำ เหยื่อตกปลาครับมาบอกสูตรนะครับ <laughs> บอกว่าบอกว่าเวลากับวิชาเขา
อุปกรณ์อุปกรณ์ตกปลา เฮ้ยว้าวดังเลย
นั่นเซียนหนึ่งครับเซียนหนึ่งกำลังกักตัวอยู่ครับ เซียนนั้นกักตัวอยู่ครับเนี่ย เซียนที่ออกกล้องบ่อยๆกับเพื่อนนะครับเซียนนั้น
ไตไตต้นไตเด่น
นี่ครับมี
เซียนลี่ไตไตไทยเนี่ย
มีปลาขาวปลาขาวสร้อย ปลาขาวนะครับปลาขาวบ้านผมนะเอิ้นปลาขาว โครงไก่หนึ่งโครง มันไก่สามประมาณสามสี่ขีด ปลาประมาณ สองโลครึ่งอ่าคำนวณเอาครับ
กาวครับ
ข้าวครับ ไข่เป็ดสามหน่วยครับ กะทิกล่องเล็กนะครับนี่ อ่า แล้วก็มีไข่นะครับ แล้วก็นี่ครับนุ่น
นุ่นนุ่น นุ่นต้องเป็นนุ่นสดนะครับเอ้ยนุ่นใหม่นะครับ
นุ่นนี่ผมผม
ถ้าเป็นนุ่นมือสอง
ผมหั่นไว้แล้วครับ นุ่นนี่ต้องหั่นสักหน่อยนะครับถ้าไม่หั่นมันยาว
อันนั้นมันนุ่นดิบอันนั้นมันนุ่นดิบ
นี่ครับเซียนคนหนึ่งอันนี้เวลาเขาตำนี่ ปรากฏว่าปลานี่จะได้แต่ตัวใหญ่นะครับเขาเลยเรียกเซียนปลาใหญ่
ไม่ป่าหน่อยบ่เอาครับบอกเลย
นี่คือไข่ ไข่นี่ซื้อมาครับซื้อในเพจนั่นแหละครับ
ไม่ได้ขี้เฮ็ดเอาครับข้าง
อ๋อไข่ชุดนี้เขาต้มหรือเปล่าอ๋ออันนี้ต้มหมอครับอันซื้อหมดแล้ว แต่ก่อนจะใส่ต้องเอาไปอุ่นก่อนนะครับ
ใส่นุ่นไปลิ้นไทย
อ่า
เอาไหมตีอีก
ถ้าเรา ตำได้สักระยะแล้วครับ เอานุ่นใส่ครับเอานุ่นใส่เลย
อ่ะลงมา
ไข่นะอย่าเฝ้าเอาใส่นะครับใส่ที่หลังไข่นะ
สัตว์ตำมาได้ครับ
เพราะท่าน
<laughs> มันติดตำมาได้ครับ
เพราะท่านในงานเขาเลยครับเหนียว
นี่แห้ง
ยกสากบ่ขึ้น
นี่แห้งเนื้อเย็นบัดนี้
ไข่บัดสุดท้ายครับ
เย็นไปได้เนี่ยไข่ลงไปนี่ขาวจนวุ่นเลยไข่
เสียนป่าใหญ่เพิ่นอุตส่าห์เสียเสียสละเวลามาตำซอย คันเพิ่นลงมือนี่มีแต่ปลาใหญ่กินเพิ่นว่า เพราะว่าตัวน้อยดึกทิ่ม
แม่นครับตัวหน่อยก็เอาครับนักเรือ แต่ปั้นสามสี่โลนี่แหละครับตัวหน่อยปล่อยขิมบัด
นุ่นนี่ บ่แนะนำให้ใส่หลายเด้อครับเด้อ
พอแล้วนี่ฉัน
เราใส่ไปแล้วเราก็ตำไปเรื่อยๆครับ ตำไปแล้วบัดนี้
ถ้าจะเห็นเองว่ามันเป็นเส้น
เอ่อเราสิมี ไม้มาจิ้มเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวฮอดตอนเอาเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งไม้ ก็คือใส่ทุกอย่างแล้ว ใส่นุ่น ใส่กะทินะครับกะทิ ของเล็กเข้าไปไข่ เป็ดนะครับสามลูก แล้วก็ นุ่นนี่ เวลาเราใส่นะครับ อย่าใส่เยอะนะครับผมตัดไว้ไม่หมดนะครับ เราเขี่ยดูครับ นี่ครับ เอาไม้จิ้มฟันก็ได้ครับเขี่ยดู ถ้ามันติดติดไม้นี่ พอครับอย่าให้มันเยอะนะครับนุ่น นุ่นเยอะนี่ปลาก็เข้าอยู่ครับแต่มัน
กัดแล้วมันก็หนี
มัน กัดแล้วมันก็จะมันก็จะหนี
มันชิมแล้วมันก็ไป ดีขนาดไหนก็ไม่รอดครับกัดปุ๊บมันก็หนีปั๊บ มันชิมแล้วก็ตุ้ย
อันนี้คือมันก็จะมา เคี่ยวอย่างนี้นะครับ เคี่ยวมา อุ่นไฟครับให้มันละลาย จะได้ เข้ากันง่ายๆครับ ครับทีนี้เราก็จะใส่ ไข่ครับ ไข่วัว ไข่วัวที่เราอุ่นแล้วนะครับแล้วก็ ให้มันเย็นก่อนนะครับ พอไหม ได้เห็นยังแล้วเครื่องหนาแล้วของดิ อันตรายครับตอนใส่ไข่นี่นะครับ
ไม่ต่ำอยู่เย็นละ
นะครับ นี่ครับ จับเป็นก้อนนะครับ
เพราะเหยื่อเรามันเย็นครับ เนื้อปลามันเย็นนะครับ
นี่ครับชั่วโมงนี้เราจะจะเหนื่อยสุดครับ มันเหนียว จะ
เชิญครับ เอาก่อนเชิญ โอเค
แล้วก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ ตักใส่ครับ
โอ้บ่ขาด
ชิ
บ่ขาดอ่ะ
นี่ครับเหนียวครับ เหนียวตุ้ยตุ้ย